ขนมถ้วยใบเตยใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนนึ่งกันร้อนๆสดๆแบบนี้ทุกคนน่ากินมากเลยนะคะ เนี่ยเนี่ยอยากให้โฟกัสที่หน้ากะทิค่ะมีความเยิ้มฉ่ำนะคะ แล้วพอตักขึ้นมาก็จะเจอเนื้อมะพร้าวอ่อนอยู่ข้างในค่ะ ร้านนี้นะคะมีชื่อว่า Coco Story อยู่ที่ปากคลองตลาดใหม่พรานนกสายสี่นี่เองค่ะ ตอนที่เราไปถึงนะคะ เขากำลังนึ่งขนมถ้วยล็อตใหม่พอดีเลยค่ะ ในถ้วยนะคะเขาก็จะมีเนื้อมะพร้าวด้วย แล้วเขาก็จะใส่ตัวแป้งข้างล่างลงไปก่อน ซึ่งจะเป็นแป้งใบเตยนะคะ เสร็จแล้วก็ราดหน้ากะทิค่ะ เสร็จแล้วก็จะเอาไปนึ่งอีกรอบนึง ซึ่งหม้อนึ่งเขาเยอะมากเลยนะคะ และอันนี้นะคะก็คือขนมถ้วยที่เขาเพิ่งนึ่งเสร็จค่ะมาแบบร้อนๆหน้าฉ่ำๆกะทิแบบนี้เลย และพอพักจนเย็นนะคะ เขาก็ตักขนมถ้วยใส่กล่องค่ะหนึ่งกล่องจะมีประมาณ หก ถ้วยนะคะ ขนมถ้วยใบเตยกล่องละ สามสิบห้า นะคะ สาม กล่องร้อย และนอกจากเมนูขนมถ้วยเขาก็จะมีขนมนึ่งแบบอื่นๆนะคะ สามารถไปลองจัดกันได้เลยค่ะ หลังจากที่ลองชิมนะคะ หน้ากะทิคือมันเยิ้มกำลังดีค่ะ ส่วนแป้งก็คือไม่กระด้างและรสชาติไม่หวานเกิน ใครชอบขนมถ้วยลองไปจัดกันดูนะคะ